ทีนี้สมมุติว่าเคนจะ Copy บล็อกทำยังไงก็คือคลิกที่บล็อกนั้นๆครับ จากนั้นมาที่เครื่องหมายจุดๆๆตัวนี้จะเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมนะ จากนั้นก็เลือกทำสำเนาแบบนี้ ก็จะได้บล็อกที่เป็นรูปภาพเหมือนกันออกมาเดะเลย ทีนี้เมื่อเคน Copy บล็อกรูปภาพมาเหมือนกันแล้วเนี่ย เคนก็อยากจะย้ายตำแหน่งด้วยก็คือย้ายจากฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งขวาแทนนะครับ วิธีการย้ายบล็อกก็คือก็เอาเมาส์ไปชี้ครับ ชี้จะเห็นว่าบางทีเนี่ยชี้ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ขึ้นใช่ไหมครับ ให้ชี้เลื่อนมาทางฝั่งซ้ายหน่อยนึง ก็จะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นตรงนี้ ก็จะเห็นว่ามีลูกศรขึ้นกับลูกศรลงที่เรากดไม่ได้แล้วก็มีตรงกลาง ซึ่งลูกศรขึ้นเนี่ยก็คือเราจะเลื่อนขึ้นครับ ลูกศรลงเราก็จะเลื่อนลง ตรงกลางก็คือให้เรากดคลิกซ้ายค้างไว้เพื่อลากได้แบบนี้ครับ เมื่อเรากดคลิกซ้ายค้างไว้ปุ๊บ เราสามารถลากบล็อกนี้มาทางขวาได้ ก่อนจะวางนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีเส้นสีฟ้าขึ้น เพราะฉะนั้นให้เล็งเส้นสีฟ้าด้วยนะว่าอย่างอันเนี้ย เคนเลื่อนมาตรงนี้เส้นสีฟ้ามันไปอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ ก็แปลว่ามันจะหลุดออกไปนอกคอลัมน์ แต่ว่าเคนต้องการให้ต่อจากบล็อกย่อหน้าของเคนตรงนี้ เคนก็จะเลื่อนสีฟ้าให้มา ให้เลื่อนตรงเนี้ยให้เป็นสีฟ้าตรงนี้ให้ได้ก่อน หลังจากนั้นก็ปล่อยครับ พอปล่อยปุ๊บเนี่ย มันก็จะย้ายมาฝั่งขวาแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวอักษรขึ้นบ้าง เมื่อเราเมาส์มาชี้ใช่ไหมครับ ก็จะขึ้น แล้วกดเลื่อนขึ้น มันก็จะขึ้น เลื่อนลง มันก็จะลง การขยับบล็อกก็ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วเราอยากจะให้บล็อกอันเนี้ยที่อยู่ในคอลัมน์ออกไปข้างนอกได้ไหมก็ได้ครับ ก็คือคลิกซ้ายเลือกไว้ จากนั้นก็ เลื่อนมาตรงนี้ สมมติเคนเลื่อนมาบนสุดเลย ปึ๊บ หารูปก็จะอยู่มาบนสุดใช่ไหมครับ มันก็จะหลุดออกมาจากอันนี้ แล้วย้ายกลับเข้าไปได้ไหมก็ได้ครับ ก็คือทำเหมือนเดิมเลย กดคลิกซ้ายตรงนี้ลาก แล้วก็ลากเข้าไปข้างใน นี่ ให้เส้นสีฟ้ามันอยู่ข้างในด้านล่างย่อหน้าปุ๊บใช่ไหม แล้วก็ปล่อย มันก็จะเข้าไปครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ทีนี้ตัว Editor เขาก็จะมีปุ่มลัดไว้ให้ เวลาเราขึ้นบล็อกใหม่เนี่ย เขาจะมีตัวเลือกไว้ให้ก็คือรูปภาพ หัวข้อ หรือว่าแบ่งเป็นคอลัมน์ไหม ก็คือ 3 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้บ่อยมากๆ เขาก็เลยจะสร้าง shortcut ไว้ให้ โดยที่ถ้าแค่เราจะเพิ่มรูป เราก็สามารถกดเพิ่มรูปได้เลย ก็จะเป็นบล็อกรูปตัวนี้ หรือว่า เราจะเพิ่มหัวข้อไหม แบบบทความเราก็ต้องมีหัวข้อ H2 H3 ใช่ไหมครับ เราก็กดเพิ่มหัวข้อก็ได้แบบนี้ โดยที่หัวข้อตรงนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนได้เช่นกันก็มองไปที่ด้านบนครับ ก็จะมีให้เลือกว่า H2 H3 H4 แบบนี้ หรือว่าอันนี้จะเป็นที่ใช้บ่อยๆใช่ไหมครับ จะมีทางด้านขวาอีกก็คือ H5 H6 หรือ H1 โดยปกติเวลาเราทำ SEO นะครับ H1 ก็คือชื่อเรื่องเท่านั้น หลังจากนั้นหัวข้อที่ในบทความก็จะเป็น H2 แล้วก็ H3 H4 H5 H6 ไล่ลงมาตามความสำคัญนะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ใช้บ่อยก็คือการเอาคลิปจาก YouTube มาแปะ ทำยังไง สมมุติว่า เคนจะเอาคลิปเนี้ยไปแปะใช่ไหมครับ เคนก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้มาเลย หลังจากนั้นวิธีการง่ายๆก็คือวางลิงก์ลงไปแค่นั้นเลย ดูนะครับ เมื่อเรากดวางลิงก์ลงมาเนี่ย ระบบจะทำการไปดึงคลิปวิดีโอ YouTube มาเป็นแบบฝังมาให้เราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย หรืออีกวิธีหนึ่งเราสามารถกดเพิ่มบล็อกตรงนี้ได้ครับ แล้วก็มันจะมี YouTube ตรงนี้ใช่ไหมก็กด พอกดบล็อก YouTube เข้ามาปุ๊บ มันก็จะบอกว่าให้เรากรอก URL ที่ต้องการฝังที่นี่ เราก็วางลิงก์เมื่อกี้ลงไป เสร็จปุ๊บกดฝังครับ ก็จะได้เหมือนกัน 2 วิธีเลย ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการลบบ้างนะครับ วิธีการลบก็มีอยู่ 3 วิธี มาดูวิธีแรกก่อนนะครับ ก็ให้เราคลิกเลือกบล็อก มันก็จะขึ้นเป็นเส้นขอบๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากด backspace ครับ มันก็จะหายไป วิธีที่ 2 ก็คือคลิกเหมือนกันเลย จากนั้นกดปุ่ม delete ครับ ก็จะลบเหมือนกัน ได้เหมือนกันเลย วิธีที่ 3 นะครับ ก็เลือกบล็อกนั้นๆเหมือนกัน จากนั้นมองที่ด้านบนครับ ก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเติม คลิกเข้าไป แล้วก็จะมีปุ่มลบบล็อกตัวนี้ มันก็ลบได้เช่นกัน แล้วถ้าสมมุติว่าเราลบผิดล่ะ วิธีการ undo ก็ง่ายๆเหมือนกัน ตรงนี้เขาจะมีshortcut ไว้ให้ ก็คือย้อนกลับหรือว่า undo นะครับ กดปุ๊บ เนี่ย อย่างอันเนี้ย กด 1 ครั้ง แล้วมันไม่ย้อนกลับใช่ไหมครับ ให้กดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะย้อนกลับมาแล้ว ทีนี้เราก็มาดูรายการบล็อกกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรให้เราเล่นบ้าง อันนี้เราสามารถย่อขยายได้นะ หัวข้อที่เขามีไว้ให้เนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะมาก อันนี้คือพื้นฐานที่เขามีให้นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราติดตั้งปลั๊กอินอะไรเพิ่มเติม ในส่วนความสามารถตรงนี้บล็อกตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นครับ ทีนี้อย่างใช้บ่อยเนี่ยเขาก็จะเอาอันที่เราใช้บ่อยๆขึ้นมาก่อน แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเลือกแบบแรกๆมาให้เราก่อน สมมุติว่าพอต่อไปเนี่ยเราใช้อันไหนบ่อยขึ้น เขาก็จะเอามาจัดเรียงตรงนี้ให้เราใช้ได้ง่ายขึ้นครับ เราก็ลองไล่ๆดูก็ได้ว่าเรามีบล็อกอะไรที่เราจะสามารถใช้ได้บ้าง ทำเป็นรายชื่อไหม เราใส่ไฟล์เสียงไหม ใส่ภาพปก ใส่ไฟล์ ใส่วิดีโออะไรอย่างนี้ ก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราทำย่อหน้าเนี่ย เราจะใส่รายชื่อเงี้ยที่เป็น list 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 อะเราสามารถเลือกตัวเลือกได้เลย แต่ว่าอันเนี้ยพอเขาเปลี่ยนคอนเซปต์เป็นมองภาพเป็นบล็อกอะก็จะกลายเป็นว่าตัวรายชื่อเราก็ต้องเป็นบล็อกแยกต่างหาก ย่อหน้าก็จะเป็น1บล็อก รายชื่อก็จะเป็น1บล็อก รายชื่อจะเป็นแบบนี้ ตัว list แบบนี้ ไหม เนี่ย list อย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเราเลือกบล็อกผิดเราอยากจะเปลี่ยนทำยังไง วิธีการเปลี่ยนก็คือเวลาเราคลิกที่บล็อกนั้นๆใช่ไหมครับ ก็อันนี้คือบล็อกรายชื่อ และเคนอยากจะเปลี่ยนให้อันนี้เป็นบล็อกย่อหน้าก็ทำได้ครับ โดยที่เราคลิกที่บล็อกนั้นๆใช่ไหมครับ หลังจากนั้นมองข้างบนครับ จะเห็นตรงนี้ ไอคอนตรงนี้ เมื่อเรามองไปชี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเปลี่ยนประเภทบล็อก เราก็กดได้เลย แล้วเขาจะเลือกว่าเราจะแปลงเป็นอะไร ซึ่งรายชื่อเนี่ยสามารถแปลงได้ 2 อัน ก็คือเป็นย่อหน้าหรือว่าเป็น quote เราเป็น quote ก็ได้แบบนี้ จะ quote แบบไหนก็ได้อีก แล้วก็ตัว quote เนี่ย เราสามารถแปลงได้ 4 อัน จะเห็นว่าจำนวนที่สามารถแปลงได้จะไม่เท่ากันนะครับ ตัวรายชื่อจะแปลงได้แค่ย่อหน้า พอแปลงเป็นย่อหน้าเนี่ย จากปกติจำได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราพิมพ์ย่อหน้าแล้วเรากด enter มันจะเปลี่ยนบล็อก อันนี้ก็กลายเป็นว่าอันนี้เป็น 4 บล็อกแทนแบบนี้ มีอะไรให้เราเล่นอีก อันนี้คือบล็อกทั่วไปจัดรูปแบบจะใส่เป็นโค้ดไหม หรือว่าเป็นเนื้อหา HTML เป็นตาราง จัด Layout ก็ได้ แบ่งหน้าเพิ่มเติมระยะห่าง ใส่ widget ใส่ shortcode แล้วก็แบบฝัง ภาษาไทยมันคือฝังใช่ไหมครับ แต่ภาษาอังกฤษก็คือ embed ฝังเนี่ย อย่างที่เคนทำให้ดูตอนแรกคือแค่เอาลิงก์ YouTube มาวาง ก็จะสามารถโชว์วิดีโอได้เลย การฝังเนี่ย อันนี้คือฝังทั่วๆไปครับ ถ้ามันฝังได้ มันก็จะฝังลงไป โอเค ในส่วนของบล็อกต่างๆ ว่ามีบล็อกอะไรให้เล่นบ้างก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ